ดูนู่น เห็ดแม่ไก่ แก่หมดแล้วจ้าเพื่อนๆดูดิโอ้เสียดายนะนี่ แก่หมดเลยจ้ะ เราก็มองแต่ต้นไม้เราไม่ได้มองที่ล้มๆเลยเพื่อนๆดูดิเสียดายเสียดายเลยมันแก่มากแล้วจ้ะ กินก็ไม่อร่อยแล้วนะมันยุ่ยแล้วอะ เพื่อนๆดูดิ เห็ดแม่ไก่ แก่แล้วอะดูดิ โอ้เสียดาย เพื่อนดูนู่นเห็ดแม่ไก่นู่นอีกกอง เพื่อนดูดิมันแก่หมดแล้วนะจ๊ะเราเสียดายจังเลย ไม่ได้มาเลยจ้ะ แก่หมดแล้วสวัสดีจ้าเพื่อนๆช่วงนี้เราก็เลาะข้างถนน มัน8 องศานะ เราว่าจะมาเก็บเห็ดแต่ดำแต่ว่าเราเลาะข้างทางเราก็เจอเห็ดแม่ไก่แก่แล้วมาไม่ทันแล้วเราเห็นเห็ดนางรมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้าเพื่อนๆครั้งแรกเลยเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนไม้ล้มๆมาเนิ่นนานอุ้ย <laughs> นู้นตรงนู้นน่าจะเป็นเห็ด แม่ไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูเนาะนู้นไกลๆเนาะขาวๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันใช่ละเห็ดนางรมเพื่อนๆ นี่ นี่จ้ะนี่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  ใช่เธอเลย มาจ้ะเพื่อนๆเลย ครั้งแรกของเราเลยนะนี่ มาดิเก็บยังไงนี่นี่หนอนนะนี่ โอ้โหเกาะแน่นเลยเอ้ยทากอะ <laughs> เพื่อนๆดูดิ มันเป็นครั้งแรกของเรานะจ๊ะ โอ้โหเพื่อน ยังกินได้อยู่นะ น่ากินมากเลย ทากนี่เกาะแน่นเลย เพื่อนนะมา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  เดี๋ยว นี่เอามีดตัดตัดตัด เพื่อนดูดิ อันเก็บเห็ดของเรานี่ มันจะสำเร็จไหม กลัวมันร่วงไปจังเลย โอ้ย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 เพื่อนโอ้ย แม่ ร่วงจริงๆร่วงเลยเห็ดร่วงเลยครับ เพื่อนเห็ดร่วงเลยมาเพื่อนๆเมื่อกี้ร่วง ล้ม เพื่อนกำลังกินเลย อ้ายครั้งแรกของเราเลยนะจ๊ะนี่ เพื่อนเอ้ยครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย นี่จ้ะ เมื่อกี้ล้มนะจ๊ะเพื่อนเดี๋ยวตัดภาพออก <laughs> ทากก็อร่อย มาเพื่อนๆ เก็บใส่ถุงก่อน หอมน่ากินมากเลยกำลังกินเพื่อนๆนี่ แต่มีตัวทากนะมันอร่อยเนาะ เนี่ยเหมือนไหมเหมือนบ้านเราไหมมีในแอปนะจ๊ะ เราก็จะกินแต่เห็ดที่มีอยู่ในแอปเนาะเราไม่กล้ากินอย่างอื่นนะ ในแอปก็ไม่ได้กินทุกอย่างอะจ้ะเพื่อนๆนี่งามงามนะ งามเลย งามไหมโอ้ยอย่างงามเลยจ้ะ นี่ เห็ดนางรมเลยจ้ะ เหมือนจะใกล้ไปแต่ว่ายังไม่แก่นะจ๊ะ ตรงนี้ไม่ค่อยโดนแสงหรือว่าโดนแสงไม่แน่ใจจ้ะเพื่อนๆ มามามานี่นะ นี่ เหนียวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะจ๊ะ แล้วดูตอนเสร็จแล้วกันเนาะ <laughs> น่ากินมากเลย นี่มาเพื่อนๆกับตัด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  เห็นเพื่อนๆเขาได้กันแล้วอยากกินนะ อันนี้มันเป็นเห็ดอร่อยอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราบอกให้ว่ากี่ดาวนะ เราจำไม่ได้นะเพื่อน อยู่ในแอปของสวีเดนนี่นะ นี่เพื่อนๆดูดิ ดูกอก็ดิ งามเนาะ อันนี้โอ้โหเนาะ กินแล้วอะ นี่ เพื่อนเอ้ย เก็บเห็ด ดีใจมากเลย ครั้งแรกเลยจ้าเพื่อนๆ เพื่อนนี่ นี่กินได้จ้ะ อันนี้นี่ อันนี้โอ้โห ทาก ซัดสะเอือมเลย อันนี้แล้วจ้าเพื่อนๆ เป็นรุ่นดิ โอ้ย เพื่อนดู เกือบจะไปแล้ว ยังกินได้อยู่นะ ยังกินได้อยู่ โอ้โห เนื้อเด้งน่าดูเลยเพื่อนเอ้ย เนื้อเด้ง เนื้อเด้ง นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเขี่ยทากออก โอ้โห ทากบอกอร่อยมากเลย นี่เดี๋ยวไปล้าง ล้างรอยทากออก ลงมาก็เมื่อกี้ลื่นเลย แต่ว่าไม่เป็นไรลื่นลงไปในหลุมกอหญ้า <laughs> อร่อยเลยเพื่อนเอ้ย นี่ไม่คิดว่าจะได้กินนะนี่ ในถุงนี่อีกเพื่อนๆ มันต้องต้มยำใช่ไหม เพื่อนนี้ตอนเที่ยงนะจ๊ะ โอ้ยขอโทษ เที่ยงนะจ๊ะเพื่อน ดูดิ ป่านะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วก็จะเห็นแบบทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆดูดิ เราก็มาดูเห็ดแต่ดำเนาะว่ามีไหม ไปลุ้นกันจ้ะ เพื่อนๆได้มา2ชนิดเลยจ้ะ อยู่ในแอปที่กินได้หมดเลยนะจ๊ะ ได้มา2ชนิดเลยจ้ะ เห็ดเนี่ย เขาบอกว่ามันแพงมากนะเห็ดเนี่ยจ้ะ ที่สวีเดนนะจ๊ะ